สวัสดีครับผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ผมมาเยี่ยมรถตัก ของ XCMG นะครับ ที่ผม เจน XCMG OCR Thailand เป็นผู้จำหน่ายนะครับก็ รถรุ่นนี้จะเป็นรุ่น LW 220K นะครับก็ จะผมส่งมอบมาเมื่อวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับก็วันนี้มาเยี่ยมเยือนนะครับแล้วก็ ถือโอกาสถ่ายคลิปลง YouTube ให้กับสำหรับทุกท่านด้วยก็ ทีมงานท่านใดสนใจก็ เข้ามาชมได้ที่นี่ อำเภอบางสะพานน้อยนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับก็ วันนี้ผมมาเยี่ยมเยือนนะครับของคุณวิรัต คงทองนะครับก็ ถามว่าคันไหนนะครับก็คันที่ 10 ล้อโลโก้ลิเวอร์พูลนะครับก็สวยมากนะครับเนี่ยที่นี่จะเป็นโรง สับ ทลายปาล์มนะครับก็ซื้อทลายปาล์มมาจากโรงงาน นะครับทุกโรงงานก็รับซื้อทลายปาล์มนะครับ โรงงานไหนสนใจก็มาส่งได้ที่นี่เลยนะครับ รับซื้อไม่อั้นนะครับแล้วก็ เลยครับสับแล้วก็ ส่งมอบนะครับนำไปส่งมอบให้ลูกค้านี่ครับ รุ่น 220K ตัวนี้นะครับยกได้สูงจากพื้น 4.5 เมตรนะครับ บุ้งกีเสริมแล้วก็อยู่ประมาณ 2 คิวนะครับนี่เลยครับ ทีมงานจัดให้เรียบร้อยเลยครับขอบคุณคนขับมากครับตรงนี้เลยครับ บุ้งกี2คิวนะครับตัวนี้ถ้าตักไม้สับพวกนี้ก็อยู่ประมาณ คิวก็น่าจะอยู่ประมาณ 400 โลนะครับตักครั้งก็ได้ประมาณสัก700 ถึง 800 กิโลนะครับเพราะว่าใยสับจะเบาหน่อยนะครับก็ ทีมงานท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาผมได้เลยที่เบอร์ 086-491-4246 นะครับผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ แล้วก็ รถรุ่นนี้ทนแน่นอนนะครับเพราะว่าใช้วันประมาณ8 ถึง 10 ชั่วโมงนะครับ เอาเป็นว่าพักคนไม่พักรถเลยนะครับก็นี่เลยครับ ทีมงานท่านใดสนใจรถตักของ XCMG นะครับโทรมาผมได้เลย นะครับเข้ามาชมได้ที่นี่ณลานปาล์มนกกรงหัวจุกนะครับนี่เลยครับ ดูน้ำหนักการตักนะครับก็เสริมมึงกีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เสริมแล้วก็อยู่ประมาณ2คิวครับ ยกได้สูงจากพื้น 4.5 เมตรนะครับก็ถือว่า ตักได้สบายงานสบายเลยสำหรับรถตักรุ่นนี้นะครับของ XCMG ของเรานะครับแล้วก็ ถามว่าแรงม้าเท่าไหร่นะครับรุ่นนี้90แรงม้านะครับ ให้แรงบิดมาเหลือเฟือนะครับแล้วก็ แม็ก20นะครับแม็กกับยางรถ body นี่ เหมาะสมกับงานแบบนี้พอดีนะครับแล้วก็ ตักต่อครั้งนะครับประมาณ 700-800 กิโล สังเกตได้นะครับแล้วก็ ถามว่าน้ำหนักตัวรถเท่าไหร่ตัวนี้ครับตัวนี้หนักประมาณ7ตันนะครับ ก็ เสริมมุงกีแล้วน่าจะประมาณ700กับ7ตันกับ100กิโลนะครับก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ100กิโลนะครับก็ทีมงานท่านใดสนใจก็ ครับผ่านขึ้นไปกรุงเทพหรืออยู่แถวนี้นะครับเป็นพันธมิตรกันก็เข้ามาชมได้ นะครับจะมาทดลองขับก็ได้นะครับผมยินดีให้ข้อมูลนะครับ โทรแนะนำหรือโทรมานัดก่อนที่ผมก็ได้นะครับที่เบอร์ 086-4914246 นะครับก็ วันนี้มาเยี่ยมเยือนนะครับก็ ผ่านมาเยี่ยมลูกค้า โรงไม้สับด้วยแล้วก็วันนี้ก็มานี่เลยครับ ทลายปาล์มนะครับก็รับซื้อทลายปาล์มเพื่อจะสับ นี่ครับ ก็เห็นว่าราคาดีนะครับตรงนี้ต้นทุนจะสูงขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับก็ไม่เป็นไร นี่เลยครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ในช่องของ YouTube นะครับหรือ จะเป็นเฟซนะครับเป็นไลน์นะครับ เป็นเพจนะครับที่ผมปล่อยเพจอยู่นะครับจ่ายตังค์ให้ YouTube อยู่ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมทีมงานท่านใดจะเพิ่มรถตัก นะครับหรือผลิตภัณฑ์อื่นใดของ XCMG นะครับโทรมาหาผมที่เบอร์ 086-4914246 นะครับ ผมเอง XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับจะเพิ่มรถตักก็โทรมาเลย นะครับ ขอบคุณมากครับผม